เฮ่อร้อยจังเลยร้อนรู้สึกอยู่น้ำจังเลยเวกินนมแล้วนี่ไปกินนมกันเถอะ นมโรงเรียนเย็ยนชื่นใจแถมยังมีประโยชน์ด้วยน,าน,านะนะนะใช่ใช่น,าน,านะนะนะนี่ไงนุมเอาชิมเอาฟ้าสาสนุมโรงเรียนซื้อตืดด่รอรอแป๊บนะนุมรสช็อกโกแลตอร่อยจัง ป้าใสดูอะไรห,หรอนี่ไงนมช็อกโกแลตหวานๆแถมอร่อยด้วยป้า้าใสเธอรู้ไหมว่านมช็อกโกแลตมันมีน้ำตาลเยอะนะใช่ใช่ไม่กินขอนมันอชอบชอบ,อบกินแล้วต้องแปรงฟันนะไม่เห็นต้องแปรงฟันเลยดูนี่สิแม่ก็ตามใจเธอก็แล้ก,กันเรามาดื่มนมกันดีกว่า ป้าใสเป็นอะไรทำไมสีหน้าไม่ดีเลยเราปวดฟันนะเม่กินฟันไม่ได้งานฟันเสร็จแล้วสิอืมทำยังไงดีเมงกินฟันมันชอบของหวานเวลาที่ฟ้าใสกินเข้าไปต้องเป็นฟันนะอืมเข้าใจแล้วพวกเราจะเปลงนฟงันกันเถอะ ลูกอมทำให้ฟันผูถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดียางนี้ทุกวันแล้วเธอนั้นจะฟันแพงแบรนอย่าลืมแปรงฟันกันนอนด้วยนะทุกคนแปรงฟันต้านฟันผุ